ลุงพลเฮ็ดเวียกเบิดมื้อพี่น้อง อยู่บ่อยู่บ่เซาหรอกคุณแม่เนี่ย เดี๋ยวจะวันนี้ ได้เนื้อมาตากจะทำเนื้อตากแห้งแล้วนะทำไปแล้วล่ะ จะหมักไว้จะตากเมื่อวานปรากฏว่า ฝนตกเมื่อวาน ก็เลยเก็บมาตากวันนี้ วันนี้แดดดีด้วย ไม่รู้ว่าบ่ายๆฝนมันจะลงไหม อ่ะ นี่อย่างเฮ็ดไปไปทีนี้ ที่จริงไม่ต้องตากแต่หมู่บ้านแหละนี่มันบอก
อืม มันก็ตากบ่แห้งเพราะมันบ่แดดเด้อ
มันบ่แดดฝนตกหมู่บ้านเนี่ยฝนลงเม็ด ครึ้มเบิดมื้อบ้านเนี่ยมื้อนี้แดดออกแล้ว
มันฝนตกฝนตกน้ำหาพร้อม คือหอมแต่ว่าใส่เกลือแล้วบ่
ยัง มื้อแลงก็สิได้กินอันนี้แล้วบัดนี้ เนื้อย่างเนี่ยเตาเตรียมเตาไว้เลยเด้ อย่างเอา เนื้อแดดเดียวย่างแซ่บกว่าเนื้อแดดเดียวทอดเด้อพี่น้อง
อบก็ได้เครื่องอบมีอยู่จำ
มันบ่แซ่บมันบ่หอม มันบ่หอมเตาถ่านมันไม่หอมเตา
เตาก็อยู่นี่เด้อ ข้างก็อยู่หั่น ข้างก็สิเบิดแล้วเบิดน้ำต้มแล้ว เดี๋ยวข้าวต้มสองสามเทื่อ
เสียไปตากแถวใดล่ะพี่นี่หอยตากแถวนี้ล่ะติเอ้าคือยังเสียงปอแปะปอแปะอันฝนลงบ่
จัก บ่แม่นแล้วบ่
เอ้า เสียงปอแปะปอแปะแบบนี้ฝนสิลงแล้วเด้อบัดนี้
สังกะสีดังดัง
เออเสียงสังกะสีมันดังปอแปะปอแปะไม่ใช่ เมทัลชีตอ่ะ เบิดแล้วบ่แล้วแล้วบ่
ยัง
เบิดแล้วเอาไก่แล้วตัวนี้เหลือบ่กี่เซน เนื้อนี่เป็นเนื้อที่ซื้อในตลาดเขาก็แล่มาให้เลย แล่แบบเส้นๆมาแบบนี้เลย เอามาจากปากเกร็ดนะปากเกร็ดนนทบุรีเนี่ยเอามาให้คุณนายแม่อยู่ที่กบินทร์บุรี มาเลยก็หมักกะว่าจะเอามาตากเลยฝนตกเมื่อวานพี่น้องเลยไม่ได้ตาก เลยไม่ได้ทำเนื้อแดดเดียวเลยวันนี้วันนั้นเมื่อวาน เอามาทำวันนี้แทน มันเขาจะมีอุปกรณ์ในการตากป้องกันแมลงมาตอม ถ้าเป็นสมัยก่อนอยู่บ้านนอกก็พาดใส่ราวบ้านเลยอะ
แล้วใส่กระจาดแมงวันตอมเป็นเงา
ต้องค่อยต้องทาเอา งัด อิหยังก็ ไข่แมลงวันออกเนาะ หอยไสละบัดนี้หอยนี่ละติ <laughs> เบิ่งหมองตาก หมองตาก แดดอยู่ดอกติโอ้แดดคักแล้วพี่เนาะแดดคักอยู่แดดคักอยู่มื้อนี้
ให้หมู่บ้านอยู่
โอ้โหดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยบ่ได้เลยตากบ่ได้เลยเมื่อวานเนี่ย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับ EP นี้เนาะ งานอดิเรกของคุณแม่ที่บ้าน เจอกัน EP ต่อไปนะครับผม